สู่การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูเรือ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดเลย ขอเสนอ ผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ BESTPRACTICE สู่การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูเรือ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การพัฒนาสื่อ แอปพลิเคชันภูเรือ เอ็น เอฟ อี on Mobile เพื่อส่งเสริมการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูเรือ ในสถานการณ์ปัจจุบัน ทั่วโลกได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะผลกระทบที่เกิดต่อการจัดการศึกษา การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ส่งผลให้นักเรียนต้องหยุดเรียน หมายความว่านักเรียนไทยจะไม่ได้เรียนเป็นเวลาถึงหนึ่งในสามของปีการศึกษา แม้กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดนโยบายที่จะยกเลิกวันหยุด เพื่อชดเชยเวลาเรียนที่หายไป แต่การขาดเรียนสะสมก็ย่อมส่งผลกระทบต่อตัวนักเรียนในระยะยาว และเมื่อถึงเวลานั้น ภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม รวมถึงทุกหน่วยงานของไทย จะต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน เพื่อลดผลกระทบเชิงลบที่จะเกิดขึ้นกับเยาวชนของชาติเหล่านี้ ไม่เช่นนั้นแล้วประเทศไทยอาจได้รับผลกระทบเชิงลบอย่างมหาศาลในอนาคต สู่การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูเรือ เป็นสถานศึกษาหนึ่งที่ได้รับผลกระทบในเรื่องนี้เช่นกัน ปัจจุบัน ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาททางด้านการจัดการศึกษามากขึ้น โดยครูผู้สอนได้นำเทคโนโลยี และความทันสมัยของระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต มาใช้ในการส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ในปัจจุบันมีช่องทางในการศึกษาที่เป็นประโยชน์ โดยเฉพาะแอปพลิเคชัน สื่อการเรียนรู้บนอุปกรณ์เคลื่อนที่ ด้วยเทคนิคทางด้านการพัฒนา สื่อการสอน กลายมาเป็นแอปพลิเคชัน ที่สามารถดาวน์โหลดมาใช้งาน และสามารถนำมาประยุกต์ใช้งานในการจัดการเรียนการสอน หรือเป็นสื่อเสริมการเรียนรู้ได้ ในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวัน ทำให้การเรียนการสอนมีการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องในรูปแบบของสื่อต่างๆ ทั้งวิดีทัศน์ คอมพิวเตอร์ช่วยสอน รวมไปถึงแอปพลิเคชัน โดยการใช้สื่อให้เหมาะสมกับผู้เรียน จะช่วยให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งทำให้เกิดการพัฒนาสื่อการสอนในรูปแบบแอปพลิเคชัน บนสมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ต โดยเป็นอีกช่องทางที่ทำให้การเรียนรู้ไม่จำกัดอยู่แต่ภายในห้องเรียน อีกทั้งยังสะดวก สามารถทบทวนบทเรียนได้ทุกที่ตามต้องการ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องใช้สื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสมแก่บุคคลเหล่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การนำเทคโนโลยีในรูปแบบห้องเรียนเสมือนจริง Virtual Class มาใช้ในการเรียนการสอน ทำให้ตอบสนองต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการจับกลุ่มกันทางอินเทอร์เน็ตเพื่อแบ่งปันสิ่งที่สนใจร่วมกัน รวมทั้งแบ่งปันความรู้ ความชำนาญ และทักษะ ความสามารถต่างๆ ร่วมกัน ในปัจจุบัน แอปพลิเคชันเพื่อการศึกษากำลังมีบทบาท และความสำคัญในการเรียนการสอนของครูและผู้เรียน อีกทั้งรัฐบาลไทย มีนโยบายส่งเสริมการใช้สื่อสมัยใหม่ New Media ในการพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน และนักศึกษา แอปพลิเคชันเพื่อการศึกษาสามารถใช้ประโยชน์ และสร้างคุณค่าทางการเรียนรู้ได้มาก เนื่องจากนักเรียนหรือผู้เรียนส่วนใหญ่ สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายผ่านทางโทรศัพท์มือถือ สู่การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูเรือ จึงได้เห็นความสำคัญของการพัฒนาสื่อแอปพลิเคชัน เพื่อสนับสนุนการส่งเสริมการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ให้กศนตำบล และห้องสมุดประชาชนอำเภอ ในสังกัดได้ใช้เป็นเครื่องมือในการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยของสถานศึกษา ให้ครูกศน ใช้เป็นเครื่องมือในการจัดการสอน การพบกลุ่มให้นักศึกษากศน ใช้เป็นช่องทางในการศึกษาเรียนรู้ และให้ประชาชน ผู้รับบริการ การศึกษาตามอัธยาศัยได้มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาตามความต้องการได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงเกิดแอปพลิเคชันภูเรือ เอ็น เอฟ อี on Mobile กศนอำเภอภูเรือ เพื่อเรียนรู้ ขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ครูผู้สอนผู้เรียน และผู้รับบริการได้เข้าถึงการเรียนรู้ได้ทุกที่ ทุกเวลา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้าง และพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษา และการเรียนรู้ของสถานศึกษา เพื่อเป็นเครื่องมือในการจัดและเข้าถึงการศึกษาเรียนรู้ นอกระบบ และการเรียนรู้ตามอัธยาศัย และเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่บุคลากร ครูผู้สอน ผู้เรียน และผู้รับบริการ ในการเข้าถึงสื่อเพื่อการเรียนรู้ผ่านช่องทางการเรียนรู้แบบออนไลน์ เป้าหมายเชิงปริมาณ สร้าง พัฒนา นวัตกรรมทางการศึกษา และการเรียนรู้ของสถานศึกษาจำนวนหนึ่งนวัตกรรม เป้าหมายเชิงคุณภาพ สถานศึกษามีนวัตกรรมทางการศึกษา และการเรียนรู้สำหรับบุคลากร ครูผู้สอนผู้เรียน และผู้รับบริการ ที่มีความทันสมัย สามารถเข้าถึงสื่อการเรียนรู้ และสารสนเทศต่างๆ ได้อย่างมีคุณภาพและประสิทธิภาพ กระบวนการ ขั้นตอนการดำเนินการวิธีการ และนวัตกรรมที่เป็น BESTPRACTICE ใช้วิธี System Approach ประกอบด้วย Input Process Output Feedback และทุกขั้นตอน จะควบคุมโดยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ดังนี้ หนึ่ง วางแผนงานและเตรียมการ P Plan ศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหาและความต้องการ กำหนดปัญหาและหาแนวทางแก้ไขปัญหา ประชุมปรึกษาหารือ ส่งบุคลากรเข้ารับการฝึกอบรม ดำเนินการศึกษารูปแบบและแนวทางการจัดการข้อมูลจากเอกสาร หนังสือ และเว็บไซต์ เพื่อหาแนวทางการจัดทำแอปพลิเคชัน หลังจากนั้นเตรียมการวางรูปแบบและแนวทางการดำเนินการ พร้อมกับเตรียมองค์ความรู้เพื่อถ่ายทอดให้คณะทำงาน ได้แก่ความรู้เกี่ยวกับระบบฐานข้อมูล ความรู้เกี่ยวกับระบบสารสนเทศ รวมทั้งการจัดหาโปรแกรมต่างๆ เช่น Google Site Google Form Canva Glide App สำหรับใช้ในการออกแบบ สร้างฐานข้อมูลและแอปพลิเคชัน สอง การจัดทำระบบฐานข้อมูล D ดู ออกแบบระบบ ออกแบบปุ่มเมนู และจัดทำระบบฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้องที่จะให้ปรากฏบนหน้าจอหลักของแอปพลิเคชัน โดยใช้โปรแกรมต่างๆ เช่น Google Site Google Form Canva Glide App สำหรับใช้ในการออกแบบ สร้างฐานข้อมูลและแอปพลิเคชัน สาม การทดสอบระบบ C Check สถานศึกษาทำการทดสอบระบบ โดยการส่งลิงก์ไปยังบุคลากร ครูผู้สอนในการติดตั้งแอปพลิเคชัน เพื่อทดสอบระบบการทำงานของแอปพลิเคชัน สี่ การจัดทำคู่มือการใช้แอปพลิเคชัน D ดู สถานศึกษาจัดทำคู่มือการใช้งานแอปพลิเคชัน เพื่ออำนวยความสะดวก และแนะนำขั้นตอนการติดตั้ง ในเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ทั้งระบบ Android และ iOS ให้แก่ผู้บริหาร บุคลากร ครูผู้สอน ผู้เรียน และผู้รับบริการ ได้ทำการศึกษาขั้นตอนการใช้งานแอปพลิเคชัน ห้า การประชุมชี้แจงการใช้แอปพลิเคชัน A Action สถานศึกษาจัดประชุมชี้แจงการใช้งานระบบแอปพลิเคชัน แก่บุคลากรและครูผู้สอนในสังกัด โดยการประชุมเชิงปฏิบัติการ การติดตั้งและการใช้งานระบบแอปพลิเคชัน และมอบหมายให้ครูผู้สอนไปขยายผลวิธีการติดตั้งและการใช้งาน ให้แก่ผู้เรียนนักศึกษากศน ในสังกัดกศนตำบล ทุกแห่ง และมอบหมายให้บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอภูเรือ แนะนำวิธีการติดตั้งและการเข้าใช้งานระบบให้แก่ผู้รับบริการ หก การเผยแพร่แอปพลิเคชัน A Action สถานศึกษาทำการเผยแพร่ และเชิญชวนให้ผู้รับบริการ เข้าถึงวิธีการติดตั้งและการใช้งานแอปพลิเคชัน โดยจัดทำเป็นข่าวประชาสัมพันธ์เผยแพร่ทางสื่อออนไลน์ เช่น ไลน์กลุ่มต่างๆทั้งภายในและภายนอกหน่วยงาน สื่อ Facebook แฟนเพจ และเว็บไซต์ของสถานศึกษา เจ็ด การประเมินผลและปรับปรุงแอปพลิเคชัน F Feedback สถานศึกษาได้ประเมินผลการใช้แอปพลิเคชัน โดยสอบถามความพึงพอใจการใช้สื่อแอปพลิเคชัน สอบถามบุคลากร ครูผู้สอนในสถานศึกษา กศน.อำเภอภูเรือ ผู้เรียนในกศน.ตำบลในสังกัด กศน.อำเภอภูเรือ และผู้รับบริการห้องสมุดประชาชนอำเภอภูเรือ เพื่อรับทราบระดับความพึงพอใจ และคำแนะนำในการนำไป ปรับปรุง และพัฒนาแอปพลิเคชัน ให้เกิดความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ผลการดำเนินการ ระบบแอปพลิเคชัน มีความครบถ้วนถูกต้อง ทันสมัย และเชื่อมโยงอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่ระดับกศน.ตำบล กศน.อำเภอ สำนักงานกศน.จังหวัด และภายนอกองค์กรอื่น พบว่าบุคลากร ครูผู้สอน ผู้เรียน และผู้รับบริการ มีความพึงพอใจในการใช้งานระบบแอปพลิเคชัน สามารถช่วยอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงานของบุคลากร ครูผู้สอนได้ดีขึ้น สามารถตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานได้ดี สามารถช่วยลดระยะเวลาการสืบค้นข้อมูลสารสนเทศให้เร็วขึ้นได้ มีการจัดหมวดหมู่ของรายการใช้งานได้อย่างชัดเจน มีเมนูการใช้งานง่าย ไม่ซับซ้อน ข้อมูลในแอปพลิเคชัน มีความเป็นปัจจุบัน และการเข้าถึงแอปพลิเคชันทำได้ง่าย รวดเร็วทั้งระบบ Android และ iOS ผลสัมฤทธิ์จากการวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับประสิทธิภาพการใช้งานระบบแอปพลิเคชัน พบว่าบุคลากร ครูผู้สอน ผู้เรียน และผู้รับบริการ มีความคิดเห็นด้านประสิทธิภาพ ในการใช้งานแอปพลิเคชัน ที่ระบบมีขั้นตอนการทำงานเป็นลำดับ เข้าใจง่าย ระบบมีการแสดงผลข้อมูลที่รวดเร็ว ระบบมีการแสดงข้อมูล เนื้อหาเป็นปัจจุบัน เหมาะสม ครบถ้วน แอปพลิเคชัน มีรูปแบบที่ทันสมัย เข้าถึงข้อมูลสารสนเทศได้เหมาะสม ผลที่เกิดกับสถานศึกษา สถานศึกษา มีนวัตกรรมทางการศึกษา เป็นเครื่องมือในการปฏิบัติงานจัดการเรียนการสอน เป็นระบบช่วยเหลือผู้เรียนในการส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ที่มีความครบถ้วน ถูกต้องทันสมัย และเชื่อมโยงอย่างเป็นระบบ สามารถจัดการศึกษาเรียนรู้สำหรับกลุ่มเป้าหมาย ในสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ทำให้ผู้เรียน ผู้รับบริการสามารถเข้าถึงสื่อการเรียนรู้ที่มีคุณภาพได้อย่างทั่วถึง ทุกที่ทุกเวลา ผลที่เกิดกับบุคลากร บุคลากร ครูผู้สอน ในสถานศึกษา ได้รับการพัฒนาในด้านการสร้างสื่อและนวัตกรรม ด้วยเทคโนโลยีได้รับความสะดวกในการจัดการเรียนการสอน โดยผ่านสื่อออนไลน์ มีระบบช่วยเหลือผู้เรียน และมีความปลอดภัยในสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผู้รับบริการ ผู้เรียนผู้รับบริการสามารถเข้าถึงการศึกษาเรียนรู้ ในสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องมีความเสี่ยงและอันตรายจากการติดเชื้อ สามารถเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ และยังเป็นการพัฒนาทักษะการใช้สื่อเทคโนโลยีและการสื่อสารของผู้เรียน ผู้รับบริการ ผลที่เกิดกับชุมชนและสังคม ในสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ประชาชนในชุมชนและสังคมส่วนรวม มีความปลอดภัยและลดความเสี่ยงจากการรวมกลุ่มของผู้เรียน ผู้รับบริการที่เกิดจากการพบกลุ่ม และผู้มาใช้บริการในกศน.ตำบล และห้องสมุดประชาชน ประโยชน์ที่ได้รับ การใช้งาน แอปพลิเคชัน จะเป็นระบบที่อำนวยความสะดวกแก่บุคลากร ครูผู้สอน เป็นระบบช่วยเหลือผู้เรียน ผู้รับบริการ ในการเข้าถึงสื่อการเรียนรู้ ซึ่งจำเป็นต้องเป็นระบบที่มีประสิทธิภาพในการใช้งาน ไม่มีความซับซ้อนมาก บุคลากรในสถานศึกษา ผู้เรียน และผู้รับบริการ จึงเกิดความรู้สึกพึงพอใจในประสิทธิการใช้งานที่มีความสะดวก รวดเร็ว ประหยัด คุ้มค่า และทันต่อความต้องการในการเรียนรู้ ปัจจัยความสำเร็จ ผู้บริหารให้ความสำคัญ และสนับสนุนการพัฒนาระบบงาน การมีส่วนร่วมของบุคลากรที่มีส่วนเกี่ยวข้อง การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม ความพร้อมของอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศ ผู้ปฏิบัติงานมีความพร้อม และความตั้งใจที่นำประสบการณ์การทำงาน มาพัฒนาปรับปรุงระบบการทำงานอย่างต่อเนื่อง มีผู้เชี่ยวชาญงานเฉพาะด้าน ให้ความช่วยเหลือชี้แนะ บทเรียนที่ได้รับ มีการพัฒนางานร่วมกัน มีความจริงจังในการปฏิบัติงาน การทำงานเป็นทีม การมีส่วนรับผิดชอบร่วมกันในการปฏิบัติงาน ความร่วมมือรวมใจ การเอาใจใส่ เสียสละ การอุทิศตนของบุคลากร ส่งผลให้งานประสบผลสำเร็จได้ผลงานที่มีคุณภาพ เมื่อความสำเร็จสู่เป้าหมาย ความภาคภูมิใจก็คือ การที่ได้ทำหน้าที่ที่รับผิดชอบอย่างสมบูรณ์ สามารถพัฒนางานได้ตามเป้าหมาย และการนำองค์กรสู่การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างกว้างขวาง เป็นที่ยอมรับของบุคลากรในหน่วยงาน สถานศึกษาในสังกัด และหน่วยงานภายนอก การเผยแพร่ ได้ทำการเผยแพร่ผลงานผ่านสื่อประชาสัมพันธ์ของสถานศึกษา เช่น ไลน์กลุ่มบุคลากรในสถานศึกษา ไลน์กลุ่มนักศึกษาและผู้ปกครอง ไลน์กลุ่มส่วนราชการอำเภอภูเรือ เฟซบุ๊กแฟนเพจกศน.ตำบลทั้งหกตำบล เฟซบุ๊กของสถานศึกษา และเว็บไซต์ของสถานศึกษา การได้รับการยอมรับ ได้รับเกียรติบัตรเป็นผู้มีผลงาน ยอดเยี่ยม การจัดทำแอปพลิเคชันด้านการใช้เทคโนโลยีทางการศึกษา ในการประชุมโครงการพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ด้านการใช้เทคโนโลยีทางการศึกษา และแลกเปลี่ยนเรียนรู้การใช้นวัตกรรมทางการศึกษา เราชาวศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูเรือ พร้อมก้าวเดินไป พร้อมกับพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อยกระดับผลการเรียนรู้ของนักศึกษาให้สูงขึ้น และยกระดับการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชนชาวอำเภอภูเรือ ต่อไป